สรุปข้อมูลมาให้จากช่อง YouTube เขาทำเรื่องนี้มาดีมากอยากหาเงิน 1,000 ดอลลาร์ด้วย AI แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ฉบับไม่อวยไม่เวอร์ ไม่หลอกไม่ขายฝันแล้วเลยเหลือ 10 ข้อนี้ เอาจริงๆ ใช้ AI หาเงินได้จริง แต่ ไม่ใช่แบบที่เขาชอบว่ากันนั่งเฉยๆก็รวย เพราะถ้ามันง่ายขนาดนั้นคนรวยก็รวยกันหมดแล้ว จริงไหมอันนี้ก็ว่าหลายคนก็มีความคิดแบบนี้แหละ ถ้า AI อ่ะมันใช้ง่ายขนาดนั้นแล้วทำเงินได้มากมายจริงๆเนี่ยป่านนี้ทุกคนที่ใช้ AI ก็รวยหมดแล้วป่ะสรุปสั้นๆแบบบ้านๆเข้าใจง่ายนะคะข้อที่ 1 ใช้ AI หาเงินได้แต่ไม่ได้ง่ายนะจ๊ะ ต้องนั่งงมหาโจทย์ทำระบบไม่ใช่แค่สั่ง chatgpt แล้วตังวิ่งเข้าบัญชีอันนี้ chatgpt เป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นข้อ 2 ยังไม่มีคนรู้จักเท่ากับต้องเดินไปหาลูกค้า อันนี้ป๊อปย้ำกับทุกคนอยู่ตลอดเวลาว่า สุดท้ายถ้าคุณ อยากทำอะไรแล้วขายได้ คุณต้องมีตัวตน คุณต้องมีแบรนด์ของคุณ คุณต้องมีช่องโซเชียลมีเดียของคุณทำมาสักหนึ่งอันเถอะค่ะ คุณจะทำช่องอะไรก็ได้ ที่เพิ่งเริ่มไม่มีคนตาม อย่าหวังว่าจะมีคนมาเอง ถูกต้องมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกถ้าคุณอยากจะเริ่มมีรายได้จากโซเชียลมีเดียออนไลน์หรือ AI คุณก็ต้องมีแหล่งหรือที่ปล่อยของของคุณน่ะ ต้องลุยเองส่งอีเมลทักแชททำคลิปบอกเขาคือเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องกลับมา present ตัวเองอยู่ดีข้อ 3 หยุดขอสูตรขอพร เข้าใจวิธีคิดดีกว่า สูตรมันใช้ได้แป๊บเดียว เดี๋ยวตลาดก็เปลี่ยนอันนี้จริงค่ะ แต่ถ้าเข้าใจหลักการปรับได้ตลอดไม่ว่าจะเจออะไร แม้แต่ chatgpt ค่ะ ถ้าเอาจริง ๆ เลยนะ เอาแบบไม่มโนเลยนะ เอาแบบใช้งานจริงตอนนี้ไม่จำเป็นต้องพึ่ง prompt แบบ prompt สำเร็จรูปอะไม่จำเป็นต้องแบบ มีคำสั่งที่มาสำเร็จรูปมา ถ้าคุณใช้เขาเป็นอย่าง chatgpt เนี่ย เราไม่ต้องมีคำสั่งที่เป็นคำสั่ง prompt engineer prompt ที่แบบอู้สมบูรณ์แบบมาเลยอะเราแค่เข้าใจแล้วเราแค่มีวิธีการหรือเพิ่งขายของขายบริการก่อน ยังไม่มีทุนก็ใช้แรงใช้ skill อันนี้ถูกต้องค่ะ ไม่มโน รับจ้างทำระบบง่ายๆด้วย AI ไปก่อนนั่นแหละ ถ้าคุณไม่มีทุนก็ใช้แรงกับ skill ChatGPT ใช้ฟรีคุณก็ทำเงินได้ โมเดลที่แนะนำเท่ากับรับทำระบบ AI เริ่มจากทำฟรีถูกๆก่อนค่อยใช้ผลงาน อันนี้ก็คือรับทำระบบหรือรับจ้างทำงานนั่นแหละอาจจะไม่ได้อยู่ตรงแนวกับเราแต่อยากให้เห็นว่า ถ้าเราจะทำเริ่มจากศูนย์แบบไม่มีทุนไม่ต้องไม่แบบไม่ใช้ทุนใดๆเลยอ่ะคุณก็แค่ต้องรับจ้างทำเหมือนวางคอนเทนต์ให้เพจรับจ้างทำคอนเทนต์ให้เพจ30 วัน 60 วันอย่างเงี้ยอันเนี้ยแบบเนี้ยเป็นระบบแบบเนี้ย ทำไมวิธีนี้มัน work เริ่มเร็วกำไรดีอีที่เรารับทำระบบเนี่ยนะคะรับจ้างเนี่ยนะคะไม่ต้องสต็อกไม่ต้องยิง ad ทำระบบครั้งหนึ่งระบบทำคอนเทนต์อันนี้คือที่ต่างสมมุตินะใช้ขายซ้ำได้อีกหลายรอบ มาข้อ 7 ดีกว่าพวกขายของขายคอร์สขายแอปเอา <laughs> แต่ว่าจริงค่ะ ขนาดป๊อปทำขายคอร์สเองอะนะสุดท้ายป๊อปก็ต้องทำระบบเหมือนกัน ไม่ว่าใครที่ทำ business อยู่บนออนไลน์ สุดท้ายเขาก็ต้องทำระบบ วิธีเริ่มแบบคนงบน้อยอ่ะก็ฝึกใช้ AI นะคะแล้วก็รับงานเล็กๆไปก่อนหรืออาจจะทำฟรีก่อนก็ได้อ่ะพอได้ผลงานก็เก็บไว้ทำเป็น template เป็น portfolio โชว์ลูกค้า จากนั้นคุณก็สามารถ up เงิน up ราคาตัวเองได้นะโฟกัสที่การหาลูกค้าไม่ใช่แค่เก่งเทคนิค อันนี้สำคัญ สุดท้ายไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน การตลาดก็ยังสำคัญอยู่นะคะเอาตัวเองเนี่ยค่ะเข้าไปอยู่ในพวก marketing เยอะๆ อย่างแบบโชว์ตัวเองที่ Fastwork บ้าง คุณก็จะรับงานง่ายขึ้นเนาะ อย่าเชื่อใครที่บอกว่าใช้ AI แล้วนอนรวย แต่การที่สร้างรายได้ตอนหลับทำได้จริงนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวนักเรียนจะหาว่าแบบโม้หรือเปล่า เออ AI มันช่วยทำงานแต่คนที่ต้องออกไปขายคือเราดังนั้นต้องฝึกทั้งใช้ AI และกล้าขายอันนี้คือเรื่องจริงมากๆแต่อย่าเชื่อใครที่บอกว่านอนแล้วรวย แต่ฝึกใช้ AI ที่จะสร้างระบบให้คุณรวยได้ เหมือนการทำ สร้างรายได้ตอนหลับนะคะ เราต้องไปหา product ก่อนนะว่าคุณจะทำอะไรแล้วคุณให้ AI ทำระบบให้คุณเลย คุณเชื่อไหมว่าบ๊อบเคยคิดถึงขั้นที่แบบว่าเรามี automate นี่ ถ้าเราทำ automate ได้อ่ะหนึ่งเราให้ chatgpt ทำคำสั่งออกมา เอาคำสั่งไป gen รูป แล้วเอารูปออกมาไปทำ Canva ทำ Canva เซตระบบของ Canva แล้วจาก Canva ส่งขึ้นไปขาย แล้ว chatgpt เป็นคน gen title tag description เข้าไปตอนที่ส่งขายด้วย โอ้โห เราไม่ต้องทำอะไรละ เราแค่สั่ง <laughs> แล้วก็ automate ส่งงานขายที่ Etsy ด้วยเพราะว่ามันทำได้แหละ เออ แต่อาจจะต้องรอหน่อย อ่ะ เอาเป็นว่าเอาไอเดียมาให้แล้วนะคะ ไม่มโน อันนี้คือเรื่องจริงต้องลงมือทำไปด้วยค่ะ ฝากไว้ให้คิด AI ไม่ได้ทำให้คุณรวย แต่คุณนี่แหละต้องใช้ AI ให้เป็นถึงจะรวย เออ โดนอีกแล้ว เริ่มจากขายก่อนค่อยสร้างคอร์สค่อยทำสินค้า อย่ารีบรวยจนหลงทาง อันนี้จริงค่ะ เริ่มจาก skill ง่ายๆก่อน ถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกค่ะ digital product เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เราเริ่มฝึกใช้ AI ไปทำเงินได้และมีรายได้ตอนหลับ แต่ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไงก็ไปจ้ะ มีโปรอันนี้สร้างรายได้ตอนหลับ โปรเล่มนี้นะคะเล่มนี้เป็น e-book สร้างรายได้ตอนหลับด้วย digital product โอเค ไปละทุกคนถ้าสนใจอยากจะเริ่มใช้ AI ทำเงินก็ทักไปได้เลยนะคะ Line @krupop แล้วก็บอกแอดมินว่าสนใจ e-book สร้างรายได้ตอนหลับ เดี๋ยวแอดมินส่งรายละเอียดให้ค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย